สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาทำสปาเกตตี้คาโบนาร่าเส้นดำนะคะ ตอนแรกนะคะอยากได้ เหมือนที่เขาฮิตใน TikTok นะคะเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าที่เป็นซอสหมึกดำนะคะ แต่ที่ฟินแลนด์ไม่มีเราก็เลย <laughs> ไปได้เส้นดำมานะคะ ก็มาดัดแปลงเอาเนาะ อยากให้ซอสมันเป็นสีดำด้วยนะคะ แต่เราไม่รู้จะหาหมึกดำได้ยังไงอะหมึกซอสดำอะเขาเรียกนะซอสหมึกดำนะคะ ไม่รู้จะหายังไงนะคะ ก็เลยเอาเส้นดำแทนนะคะเพื่อนๆมาดัดแปลงเอานะคะ ขั้นตอนในการทำนะคะ ก็ไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนแรกมันก็เอาเส้นไป ลงไปต้มก่อนนะคะ ก็ใส่น้ำมันลงไปด้วยนะคะ แล้วก็มีเกลือนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เส้นมันติดกันนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ทิ้งไว้ให้เดือดปุดๆๆเลยนะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้พูดผิด อัดเสียงไปพูดไปพูดมาผิดนะคะ ก็ ลบออกนะคะ ในการทำคลิปแบบเวลาอัดเสียงเนี่ยพูดผิดตลอดเลยนะคะ มันผิดปุ๊บก็ต้องลบออกแล้วก็มาอัดใหม่อะไรเงี้ยนะคะ เออ ขั้นตอนในการทำคลิปยุ่งยากมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์เราเข้างานกะบ่ายนะคะบ่ายโมงครึ่งเนาะก็เลิกสองทุ่มครึ่งนะพรุ่งนี้วันหยุดพอดีเลยนะคะ วันนี้เนาะนะนะก็ให้แม่นะคะไปเที่ยว สวนน้ำพวกเด็กๆอะไรเงี้ยช่วงปิดเทอมนะคะ เพราะว่า ปิดหลายอาทิตย์เนาะก็เลยเออให้พวกเขาไปเที่ยวนะคะ ที่ตรูทมนะคะแถวๆจันดุมประโคนชัยพลับพลาชัยนะคะ ขั้นตอนก็นี่เลยจะเอามาผัดโคเลโคเลให้เข้ากันนะคะ พวกเบคอนพวกอ่าอะไรนะ หมูสามชั้นเหรอไม่ใช่ <laughs> เบคอนกับอะไรเนี่ย กิ้งกูนะคะเพื่อนๆเขาเรียกว่าอะไรอะภาษาไทยลืมเลยเนี่ย พอผัดเสร็จแล้วเราก็ใส่ อันนี้เลยนะคะ พวกเกระมาอะไรลงไปนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เอาเส้นนะคะมา ลง ผัดให้เข้ากัน เออ พูดผิดพูดถูก บางทีก็จำศัพท์ภาษาไทยไม่ได้ <laughs> เพราะว่าพูดพูดฟินทุกวันอย่างเงี้ยนะคะ บางทีลืมนะคะ ภาษาภาษาไทยไม่ได้กระเดะนะคะ บางทีจำ เหมือนเออคิดอะไรเงี้ยนะคะ คิด เหมือนเราพูดเออ เออ เราคิดคำไม่ออกอะไรเงี้ยนะคะเรียบร้อยจ้าหน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ ส่งรูปไปให้เพื่อนดูเพื่อนบอก <laughs> เพื่อนมันบอกว่า หน้าตาเหมือนไส้เดือนเลย <laughs> ไส้เดือน โอ้โห มาว่าเมนูอาหารชั้น หน้าตาออกจะน่ากินน่าอร่อย